และขยับใกล้เข้ามาที่ระยะห่าง สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปีแสง จะเป็นที่อยู่ของกระจุกดาว Pleiades หรือกระจุกดาวลูกไก่ ที่เป็นกลุ่มของดาวฤกษ์พี่น้องทั้งเจ็ด ซึ่งเป็นกระจุกดาวเปิดในกลุ่มดาววัว Taurus โดยกระจุกดาวลูกไก่แห่งนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์สีน้ำเงินที่มีอายุราวๆ หนึ่งร้อย ล้านปี ที่แต่เดิมนักดาราศาสตร์เคยเชื่อกันว่า มันเป็นเพียงกลุ่มของเศษฝุ่นที่ทำให้เกิดการสะท้อนแสงจางๆเรืองรอง รอบๆดาวฤกษ์ที่สว่างไสวที่สุด ซึ่งน่าจะเป็นเศษซากที่หลงเหลือมาจากการก่อตัวของกระจุกดาว แต่ในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทราบแล้วว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด ซึ่งการสะท้อนแสงจางๆเรืองรองรอบๆดาวฤกษ์ที่สว่างไสวนั้น มันเป็นเพียงกลุ่มฝุ่นเมฆแก๊สที่อยู่ภายในสสารระหว่างดวงดาว Interstellar Medium ที่พวกดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในกระจุกดาวลูกไก่กำลังเคลื่อนที่ผ่านเพียงเท่านั้น โดยนักดาราศาสตร์ได้คาดการณ์ว่า กระจุกดาวลูกไก่กลุ่มนี้ พวกมันจะคงอยู่ต่อไปได้อีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปีเป็นอย่างน้อย และหลังจากนั้น ดาวฤกษ์พี่น้องทั้งเจ็ดดวง ก็จะเคลื่อนที่ล่องลอยหนีห่างกระจัดกระจายตัวกันออกไป อันเนื่องมาจากอันตรกิริยาอิทธิพลความโน้มถ่วงที่เกิดมาจากกาแล็กซีที่อยู่ใกล้เคียง